โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ ครับ วันนี้ผมว่าผมจะเล่น ไม่ให้ซ้ำกับเมื่อวานนะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวจะเบื่อกัน ตอนแรกกะว่า เอ่อ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะไปเล่น เดี๋ยวไปดูก่อน เอ่อ นี่เลย เราว่าเราจะมาเล่นการะร่างผู้ใหญ่ใช่ปะล่ะ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำการะหางเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะเบื่อกัน นี่ดีกว่าไรคาเงะเอครับ มีอยู่สามชุด ชุดแรกก็คือชุดถอดเสื้อ <laughs> ชุดที่สองก็คือชุดใส่เสื้อ ชุดที่สามก็คือชุดใส่หมวกไรคาเงะครับ เอาล่ะ เราจะไปเล่น เขามีสอง skill นะ อะไรอะ ไลไรเกอร์บอม แล้วนี่ก็เป็นไร เอ้ย ไรมันมีสองอย่างไล ไลนิ่ง เออ อันนู้นไล อันนี้ไลนิ่งสเตทเหรอ ต่อ เอ นะ ไลนิ่งสเตท ผมจะเล่นชุด ใส่เสื้อ แล้วก็มาชุดนี้นะ โอเคนะ เพราะว่าดูท่าทางจะมันครับ นี่เลย ไป มีสอง skill ต้องโชว์ศักยภาพ โดยการเล่น map โหดครับ ตัวไหนโหดโหดต้องเล่น เอาสักหน่อย มา ไรคาเงะเอ ไรคาเงะเอ ฮึปาบ โอ้โห โดนเข้าไปแล้ว นี่ นี่ มานี่ เขาเรียกว่าสายฟ้าที่รวดเร็ว เฮ้ยซึบปาบ ปาบ ขึ้นไปข้างบน นี่ โอ้โห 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 ท่าแรกท่าอะไร มาดูสิ แลเลียส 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 ที่เขาใช้กับบีอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย เดี๋ยวก่อนหมด หมด เออ โดนจนได้ นี่ไง พอไม่ได้ซ้อมนี่ไง แล้วถ้าเป็นท่าไม้ตายอ่ะ ไม่ได้ต้องชาร์จก่อน นี่ไง นี่ไง ไม่ยอมไปซ้อม เป็นไงล่ะ สู้ไม่ไหวเลย โจมตี ลงดิน ถอยหลัง จับ เข้ามา เข้ามาใกล้ๆ ถอยหนึ่งเก้า เข้ามานี่ อึ๊บ ถอยหลังได้จ้า เข้ามานี่ ถึงจะ เฮ้ยซึบ ไม่ได้ชาร์จพลังสักที ชาร์จแล้ว ได้ชาร์จแล้ว ฮึบฮึบ จะไลเลียสก็ไลเลียสไม่ได้ เออ ก่อแตกจนได้ ไลเลียส เฮีย ไอ้แน่ ไม่ได้ซ้อมมาเป็นไงล่ะ งานเข้า ระเบิดพลัง โอ้โหแล้ว โอ้โหพลังซูเปอร์เซย่า นี่แน่กิโยตินกิโยตินดรอป ดรอปหรือดรอป เฮ้ยซับ เอาไป อะไรอะเลเกอร์บอมวิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปไปข้างหลังเลยอะ สุดยอด พลังเพียงเท่านี้สังหารไรคาเงะไม่ได้หรอก เฮ้ยสุดยอด ระเบิดพลังแล้วเหมือน เหมือนรุ่นที่สี่อ่ะ แฟบไปอยู่ข้างหลังเลยอะ มองแทบไม่ทันอ่ะมองทันเปล่า <laughs> อะไร ตั้งหลักก่อน และเลียด บัก นี่แน่ดาบอัศนีอะไรสักอย่าง ดาวกระจาย อะไร โจมตีขึ้นข้างบน นี่นี่ ตาม เออเออ เออจับทุ่มจับทุ่มเป็นไงล่ะเฮ้ยซุปเป็นอันติล่ะ Lightning State แลเลียดเออกระเด็น ถอยหลัง เฮ้ย counter attack ชาร์จพลังจังหวะนี้ ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ต่อยแบบ ไหนอือ เวียง <laughs> ไอ้ท่ามันตลกดีว่ะ อ่าไงล่ะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เราเรียนรู้ ปรับ เฮ้ยซุปถอยหลังก่อนเฮ้ยซุปขาพิเศษอืมเอาลาวาเข้าตัว ฮึบ เดี๋ยวก่อนอยากจะจับจังเลย อยากจะจับจังเลย มาขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ไม่ให้จับ โดนจับแทน ไว้ก่อนไว้ก่อน ยังไม่อยากแปลงร่างตอนนี้ ยังไม่อยากแปลงร่างตอนนี้อะไรอะไร เข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาดีเฮ้ยยังไม่อยากแปลงร่างครับผมจะอันติเอาไปกินโอ้โหมัน มันหลบได้ ระยะ ไม่ไกลมากนะ อันติขอให้ตีสักทีเถอะตีแน่ Lightning State จะ star ก็ไม่ state อ่านถูกว่า state ดิไปแปลงร่าง ขอดู cutscene งามๆหน่อย เฮ้ยซึบ ขอดู cutscene งามๆหน่อยตีแน่ Lightning ผู้ไร้ซึ่งพลังจะถูกเหยียบย่ำ เหมือนเป็นอยู่ตอนนี้ไง โอ้โห รวดเร็วครับสายฟ้าของไรคาเงะเรา ระเบิดพลังแล้วผมมันจะชี้ครับ พลังคือทุกสิ่ง ถ้าไร้ซึ่งพลังทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ผู้ชนะไรคาเงะเอ โหดเนี่ย มันโหดครับ ผมเลยต้องเล่นสองทีไง เลยต้องเล่นสองที จบแบบรวดเร็ว แปลงร่างเลยไหมล่ะ จบแบบรวดเร็วอ่ะ จบแบบรวดเร็วต้อง อะไรจ้าแม่หนูน้อย ขอจับเวียง ย่า ระเบิดพลัง วิ่ง เดี๋ยวดูนะ เว็บ โอ้โห ไม่ทันน่ะ ขนาดเข้าไปใกล้ขนาดเนี้ย นี่แน่ ดาบอัศนี สายฟ้าฟาด วาลี เอาไป ไลเกอร์บอม มานี่ สู้กับไรคาเงะเหรอ สัตว์หางไรคาเงะก็ ก็ไม่หวั่น สัตว์หาง ฮึซึบ เฮีย หมดสินะ ล่างหมด เฮือโดน ถอย ถอยก่อน ขาดก่อน ฮึซึบ ฮึบ ฮึบ หมด หายตัวไม่ได้ เออ อะไร หาพลังมา เข้ามาเลย แม่หนูน้อย ขอจับหน่อย จับไม่ได้ครับ ก็บวกเลยดีกว่า จับไม่ได้ เฮ้ยซึบ เฮ้ย ทำไมเราตีไม่โดน เออ แย่แล้ว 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 แม่หนู แม่หนูน้อย หลบเก่ง หลบเก่ง หลบเก่งใช่ไหม ลาก่อน ลาก่อน ระเบิดพลัง เฮ้ยซึบ หลบ มานี่ เกือบแพ้ จงภูมิใจซะเหอะ ที่ได้สู้กับไรคาเงะผู้นี้ เนี่ยผลของการไม่ยอมไปเล่น เล่นซ้อมไง <laughs> ไม่ยอมไปซ้อม แต่ที่จริงร่างไรคาเงะมันก็ พวกท่าอะไรก็เหมือนกันนะ แต่แค่ อันติไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อยากเล่นไง อยากเล่นก็เลยให้พิเศษหน่อย ก็เลยให้พิเศษ หน่อย และเลียด ปาบ แลเลียดทะลุไม้ยังไงล่ะ อยากโดนอันติไหมครับ ทะลุทีนึง โทคังเงะเหรอ บาบบาบบาบขึ้นไปบน อ้าวนี่มันลงดิน ไปหลัง ขึ้น เฮ้ย อืออือเฮ้ยย่อย่อย่อขึ้น ขึ้น อ้า โดนผนึก นี่ นี่ หมด เฮือหมด ทำไมไม่ออกอ่ะ เรากด เรากด A ค้างแล้วอ่ะ A ค้างแล้วมันจะนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ ชาร์จพลัง อะไรครับเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมออกไปชาร์จพลัง พลังซุปเปอร์ไซย่าไหลเครื่องเงี้ย เดี๋ยวดูนะเฮ้ยซับแวบ ดูดิมันแวบไปจนผมไม่รู้ว่ามันแวบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ดูดิ ฮึบเพี้ยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าแวบมาแล้วเพี้ย นี่แน่แลเลียสเอ้ยกิโยตินดรอป ฮึบนี่แน่เอาไปเลย ไลเกอร์บอม นี่แน่กิโยติน แวบ ดับนี่แน่ใส่ฟ้าฟาดวาลี เฮ้ยเริ่มเริ่มเป็น ด้วยพลังแค่นี้ ได้แล้ว <laughs> เริ่มเป็นครับแปลงร่างแล้วกด กด skill ทางทางเนี้ยทางซ้ายอ่ะ ทางซ้าย ซ้ายหรือขวา <laughs> เริ่มเป็นเริ่มเป็น ว้า อ้าว แอป แวบ กิโยตินไม่ใช่กิโยตินแลเลียส มานี่ มานี่โอ้โหไฟไฟเหรอเอาสายฟ้าสักหน่อยไหมเวียงเวียงเนี่ยแหละช้าช้าช้า จับตีนะมาใกล้ๆหนู ออกไปมาเล่นกับไรคาเงะรุ่นใหญ่ มาเล่นกับรุ่นใหญ่เหรออันติ ย่าไม่ถึงเขินเลย เขิน เขิน เขินตามไม่ได้ฮะ และเลียดหัว และเลียดหัว เป็นยังไงล่ะระเบิดพลังดีกว่า เริ่มคล่อง เฮ้อ ไอ้หนูเข้ามาใกล้ๆฟาด ไลเกอร์บอม หายเหรอนี่ไงลุงอยู่นี่หนูหนูลุงอยู่ข้างหลัง ลุงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวดูนะดูนะ แวบโอ้โหเร็วมาก นี่ลุงอยู่นี่แวบ แวบ เอาไปเลยใส่ฟ้าฟาด นี่แน่ โอ้โหหลบไม่พ้นมันเร็วเว้ยเฮ้ยเร็วสู้กันเร็วเว้ย ซาสึเกะนี่ก็ดูถูกไม่ได้เลยเอาไปอันติท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายปิดฉาก ฮึบ ปิดฉากไม่สำเร็จก็ต้องปิดฉากด้วยวิธีนี้ไป
力こそ全て。
<laughs>
力がなけ
พูดเยอะเหนื่อย <laughs> เฮ้ยมันเว้ย พอๆกับรุ่นที่สี่อ่ะรุ่นที่สี่ก็เงี้ยมันว้าไปข้างหลังอ่ะ แวบแวบ เปิดพลังดูนะเดี๋ยวดูนะ วืด อ่ามาแล้วอิทาจิโดน โดนแน่ ฮึบฟาดดาบสายฟ้า ไลไลเกอร์ บอมระเบิดสายฟ้า กิโยตินตบ กิโยตินปั๊ม ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ โอ้ยกิโยตินเนี่ยแหละ ดาบสายฟ้าชาร์จหมดแล้วหมดแล้ว ไม่โดนฮึซึบ ชาร์จเหรอชาร์จ ชาร์จให้เห็น ชาร์จให้เห็นอย่างนี้เหวี่ยงดีกว่า ถ้าไม่ตาย ฮึซึบ ถ้าไม่ตายเอาไปอีกามาเรียบร้อย อีกา อีกาจบแล้วไม่จบนะ ไม่โดน จับนี่นะอีกามันเก่งจริงอีกาเนี่ย ไหนไหนอ่ะหลบไป หลบไป ไหนหลบได้ไหมล่ะหลบได้ไหมล่ะลาก่อนไลนิ่งสเปด
踏み潰される。今この時のようにな。
ฮ่าฮ่าคล่องคล่อง
ライトニングスト
เรียบร้อยครับ คราวนี้แหละครับต่อไปจะเป็นอีก skill หนึ่งนะ ด้วยพลังแค่นี้ ไม่สามารถปกป้องอะไรได้เราไปฝึกมาใหม่ซะนะไอ้หนู ถ้าไม่ตายของเราเป็นไงล่ะ ไรคือเงี้ยเอตอนใส่เสื้อ เดี๋ยวมาดูตอนถอดเสื้อดีกว่า นี่เลยด่านใหญ่เหมือนเดิมมันมัน เลยต้อง ต้องเล่นสักหน่อยนี่ไรคาเงะ เอครับไอ้ไลเกอร์บอมมันก็ มันก็ท่าอ้าวอ้าวหายหมดเลย มันก็ท่าที่เราตอนแปลงร่างใช้ตอนแปลงร่างนะ มันก็ไม่มีอะไรใหม่นะ เดี๋ยวมาดูตอนระเบิดพลังนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมเหมือนเดิม กิ้งฮ่าฮ่า และเลียนเหมือนเดิมครับดาบอัศนี แอนสายฟ้าเฮ้ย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 นั่นไง นั่นไง ถอยหลังก่อน อันติมาดูกัน ไม่โดนแฮะ ไม่โดนแฮะมันใช้มันรู้ทันอันนี้การป้องกันคือการโจมตีที่ดีที่สุด ฮึฮึ ฮึฮึ ว่าไงว่าไง จริง บังอาจเอาสายฟ้ามาเอาไปเลยไลเกอร์บอม นี่ไง ดูมันอลังการกว่าตอนที่เราตามเมื่อกี้อีกเฮ้ยเฮ้ย ถอยหลัง จับ ตีนะจับกาละไม่ได้เว้ย ฐานก่อนฐานก่อน เข้ามา หมัดหนักนะ หมัดหนักนะ ฮึซึบ เอาไปหมายตายลาก่อน ไลเกอร์บอม
無双。
ไร้เทียมทานทั่วล่า
それが四代目雷影だ。
นั่นคือไรคาเงะ <laughs> เรียบร้อยครับ เฮ้ย เราแปลงร่างไปยังวะ ยังนี่หว่า
弱い。
อ๋อนะ ไม่ได้เรื่องเลย
話にならん。
เอ้ย แต่คำพูดมัน มันคนละคำพูดเลยนะ ก็จำได้ในการ์ตูนตอนมันโดนไฟ ไอ้ไฟสีดำของ ของไอ้เนี่ย เอ่อ ใครวะ <laughs> ดูดิเล่น เล่นบ่อยเลยลืมชื่อตัวละครเลย ของไอ้ซาสึเกะอะ แล้วมันตัดแขนตัวเองเลยอะ โหด เออ เขาเรียกว่าอะไร เด็ดเดี่ยว นี่ มาแล้ว เว็บ ปาบ เอ้า อะไรอะ โดนอันตีเฉย เออ เราว้าไปข้างหลังไม่ใช่เหรอวะ เราว้าไปข้างหลังไม่ใช่เหรอวะ เนี่ย ถ้าเราสู้ก็เหมือนเดิม และเลียด นี่นะ ฮึบ จับ นี่แน่ เหมือนเดิมทุกอย่าง ชาร์จพลัง ชาร์จนานเหรอ ชาร์จนานเหรอ โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง ปาก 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 จับทุ่ม ขึ้นไปข้างบน ไม่สำเร็จ ขึ้นไปข้างบนไม่สำเร็จ ขึ้นไปข้างบนไม่สำเร็จ เราต้องการไม่แล้ว หูย มีสายฟ้าตามหลังด้วย แลเลียด ไปเลยดีกว่า ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง โอ้โห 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 ปาเข้ามา เออ ปาเข้ามา เราชาร์จเสร็จอยู่แล้ว มา แวบ มันรู้ได้ไงวะ ดาบสายฟ้า ไลเกอร์ เว็บ เว็บ เป็นยังไงล่ะ ฮึฮึฮึเฮ้ย ร่างนี้มันดูดุกว่าร่างเมื่อกี้ว่ะ ระเบิดพลังแล้วมันดู ดูเหี้ยมเกรียมกว่าร่างใส่เสื้อนะ เออเว้ย เดี๋ยวใหม่ใหม่ต้องระเบิดพลังต้นเกมนี่ เฮ้ย ร่างใส่เสื้อมันมีหนวดป่ะวะ มีดิ อะไรคือเงี้ยเหรอ อืม ชาร์จ เข้ามาแม่หนูน้อย อืม โอ้ยัน เอายันมาหมดเลย มานี่ มานี่ ยันลดอะไร ฮะ ลดราคาเหรอ ฮะ จังหวะนี้แหละ โอ้โห มานี่ เฮ้ย จับ เออเฮ้ย จับก่อน จับติดก่อนแม่หนู ยัง เฮ้ย หลบ ชาร์จ เรียบร้อยแม่หนูน้อย เมื่อร่างนี้ออกมา ฮึ แวบอยู่นี่เอา ไอ้กิโยติน มันจะแบบใช้ยากหน่อยอ่ะมันโผล่ข้างหลังแล้วมันดูเป็นตีทำไมทำไมมาหายตัวนี้แล้วมันแวบแวบวะเนี่ย ดาบไฟฟ้านี่แน่ กิโยตินดับ หมดแล้ว หมดแล้ว ฮึซึบ อ่ะ lightning lightning bomb โอ้โหพลาด ไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง เอื้อมไม่ถึง ดู โจมตีขึ้นข้างบนไม่สำเร็จสักที เร็วนักใช่ไหมฮะบินได้เหรอ ดูดิ ฮาร์ด ลาก่อน บับอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยซึบ เฮ้ยซึบ ตับ อะไรอ่ะโดนเราต่อยเต็มๆแล้วทำไมยังไม่โดนตีวะ อองเฮือจากไม่เสียเลือดเสียซะงั้น อุตส่าห์ มันไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึงครับนี่แหละต้องโดนแล้วแวบ แวบ นี่นี่ นี่นี่ เฮือโดนเต็มเอฟเฮือเฮือเฮืออะไรวะ ฮึ ดูดิ เกิดอะไรขึ้นกับผมไม่ เฮือ ขาพลัง ได้เลยมาเลยแปลงร่างแล้วโมโห โมโหหิว มานี่ลาก่อน <laughs> หลังเพียงเท่านี้ สังหารอะไรกันเงี้ยไม่ได้หรอกแต่ก็เกือบแล้วเกือบแพ้แล้วนะเนี่ย เล่นเยอะนี่ไงไม่ยอมบวกไปให้ตายผมจะปล่อยท่านู้นท่านี้โชว์ไง ที่จริงมัน เขินเลยเขินเลยทำไม มา เนี่ยผมกดสะท้อนได้ไงแต่ผมไม่ได้กดไงกะว่าจะดูท่าเช็คท่า มานี่ทันรุ่นที่หนึ่งขอผมต่อเนื่อง นี่แน่ลาเลียน โอเคฮาร์ดอันตีผมไม่ถึงต้องเดินเข้าไปใกล้ฮึบเนี่ยมันไม่ถึงมันไม่ถึงมันโมโหมาก เฮ้ยถอยอึ๊บ เกือบแล้วเกือบโดนอันตีแล้ว ถอยก่อน เข้ามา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  เฮ้ยสับเพีย มัดไรคาเงะ มัดไรคาเงะเพีย จังหวะนี้แหละระเบิดพลัง ให้มันรู้กันไป แวบ เปีย Lightning Bomb ไม่ถึง ไม่ถึงฟาดดาบสายฟ้า เอากิโยตินไม่โดนแวบ แวบ แวบ หมดล่างหมดเลยพุ่งไม่ได้แล้ว พุ่งมาอย่างนี้แทน นี่แน่ ฮึซึบ มานี่เลยชาร์จก่อนชาร์จก่อนสูสีสูสีเกินไปแล้วสูสีเกินไปแล้ว อย่าชาร์จนาน อย่าชาร์จนาน และเลียน และเลียน ต้องโดนสักทีต้องโดนสักที
このライカゲとやり合えたこと光栄に思うが。
เฮ้ย เกือบพลาดเลยเลือดน้อยแล้วมันจะลนๆหน่อย <laughs> เลือดน้อย มันครับมันอะไรกันเงี้ย ได้โชว์สเต็ปอะไรกันเงี้ยเอาไหม เอาไหม นี่ไงซาสึเกะเลย อาจจะมี cutscene แปลกๆเฮ้ยอ้าว งานงอก ฮึซึบ ฮึบเฮือ มาถึงก็โดนเล่นเลย ดูดิอันติ เฮียลาก่อนซาสึเกะ ไลเกอร์บอมระเบิดกายสายฟ้า อุ้ย
今楽にして
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้องกันอันติได้ด้วย ตีแน่และเลียน โอ้ย อะไร อะไร ฮะไปเล่นไกลๆ ระเบิดพลังซุปเปอร์ มาเน่ มา ไลเกอร์ บอม ดาบสายฟ้า หัวเพี้ย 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 แวบนี่ไงมาโผล่อยู่ข้างหลังจ้า นี่แน่ เลยไม่ได้อันติใส่ซาสึเกะเลยเออ
話にならん。
เสียเลือดเยอะไงไม่ได้ต้องรีบปิดฉาก ต้องรีบให้ทำให้มันจบ เอาแล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว อิทาจิแล้ว
予想以上だな。
โหดมาก
戦闘開始。
อันนะทำไมพักนี้มันระเบิดพลังก่อนตลอดเลย หัว เฮือ ไม่นะเฮือ ดูดิถอยไม่ได้เลย เฮือเก่งเกินไปแล้ว อันติมา อือหือนี่นี่ขนาดอันติเนี้ย อิทาจิมึงโหดว่ะเฮ้ย มันโหดเกินไปแล้ว มันโหด โอ้โห โหดเกินไปแล้วนะ หือมาถึงก็ระเบิดพลังเลย ได้ จัดให้ตามคำขอ แวบ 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 โอ้โห มันเร็วเว้ย ไลนิ่ง ไลเกอร์บอมไปเลย ระเบิดกายสายฟ้า ถอยหลังก่อน สายฟ้า ดาบสายฟ้า แวบ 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 หมดจนได้ มันกระโดดเก่ง มันกระโดดเก่ง ไหนใครกระโดดเก่งกว่า ฮึโอ้โห อีกาว่ะเฮ้ย อึ๊บ หมดแล้ว เฮือ อีกาเยอะ อีกาเยอะใช่ไหม เอามา หมด ไม่ ไม่ ดูเลือดสิ ดูเลือดสิ แต่ละคน ต้องปะทะ ต้องปะทะครับ มาระเบิดพลังสู้ เฮ้ย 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 โอกาสแพ้มาแล้ว โอกาสแพ้มาแล้ว เฮีย ไม่ ไม่นะ นี่ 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 <laughs> เกือบแพ้ ดูเลือดดิ
わしは強い。
โอ้เช่น
この世界中のどの忍びよりもな。
หลอดดำทั้งสองคนเลย ผมก็หลอดดำ ไอ โอ้โห ไม่อยากจะพูด ดูดิ ได้ตีเลย อะไรอย่างงี้ โคตรโหด นี่ รูปนี้ขึ้นแล้ว ไปดีกว่าครับ โอ้โห มันมาก ขอบอก เล่นวันละนิดครับ จิตแจ่มใส ตัดจบแบบการ์ตูนไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ